อันนี้เป็นสถานีอวกาศนานาชาตินะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่ามันเป็นยังไงนะครับตัวนี้ เดี๋ยววางลิงก์สักครู่นะครับ เปิดแท็บใหม่เลยก็ได้นะครับ วางลิงก์ไป โอเค สถานีอวกาศนานาชาติ ISS นะครับ ครูว่าอจททำออกมาค่อนข้างดีเลยนะ เป็นพวก ตัวนี้นะครับ เป็นพวก simulation พวกนี้นะครับทำออกมาแล้วอธิบายค่อนข้างดีเลยนะครับอ่ะทำไมช้าจังเลยนะครับ สถานีอวกาศ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ สงสัยข้อมูลเยอะ มาแล้วนะครับ ตัวสถานีอวกาศก็จะมีลักษณะรูปร่างแบบนี้นะครับ ISS ก็ทำออกมาดีจริงๆนะครับ Simulation นี่ครูชอบมากเลยนะครับ นี้บอกว่า สถานีอวกาศนานาชาติหรือ ISS เป็นสถานีอวกาศที่โคจรอยู่นอกโลกมีขนาดใหญ่ที่สุด ลูกเรือกลุ่มแรกที่เดินทางถึงสถานีอวกาศนานาชาติในปีคศ 2000 มีเพียงนักบินอวกาศไม่กี่คนที่สามารถอยู่ได้เกิน 6 เดือนนะครับ อย่างที่ครูบอกว่าเขาจะมีช่วงเวลาปฏิบัติงานแค่นิดเดียว เพราะว่าถ้าอยู่นานไปเนี่ยสภาพร่างกายมันจะ ไม่ไหวนะครับ ก็คือจะมีทั้งกระดูกเปราะโลหิตจางตาเป็นต้ออะไรแบบนี้ เพราะว่ามันอยู่ในสภาวะที่ ยากลำบากนะครับ แล้วก็ไม่มีแรงโน้มถ่วงนะครับ ตัวปล่อยแบบว่าหากมองเผินๆ จะดูเหมือนว่าห้องปฏิบัติการลอยฟ้าแห่งนี้เป็นอิสระจากแรงโน้มถ่วงของโลก คนและสิ่งของบนเครื่องอยู่ในสภาวะไร้น้ำหนัก แต่ความจริงแล้วยังมีแรงโน้มถ่วงดึงดูดไว้อยู่ สถานีอวกาศนานาชาติเคลื่อนที่เข้าสู่ผิวโลก อย่างต่อเนื่องด้วยความเร็วสูง 5 ไมล์ต่อวินาที โดยเคลื่อนที่ตามแนวเส้นโค้งของผิวโลก ปกติแล้วยานอวกาศ ที่โคจรรอบโลกจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วพอเหมาะ เพื่อให้วิถีเส้นโค้ง ของการตกพอดีกับแนวการโค้งของผิวโลก สถานีอวกาศนานาชาติจะเคลื่อนที่ต่ำลงเรื่อยๆ โดยไม่ตกลงสู่ผิวโลก แต่จะเคลื่อนที่อยู่บริเวณรอบๆแทน เขาบอกว่าสถานีอวกาศนานาชาติเป็นห้องปฏิบัติการที่มีลูกเรือนานาชาติ 6 คน ซึ่งใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการศึกษาเกี่ยวกับหลักเกณฑ์ต่างๆมากมาย เช่น อวกาศวิทยาศาสตร์ ชีวภาพ และอากาศ และกายภาพ พลังงานที่ ใช้ในสถานีอวกาศผลิตขึ้นจากชุดแผงโซลาร์เซลล์หรือแผงแสงอาทิตย์นะครับ เซลล์แสงอาทิตย์ ซึ่งจะทำให้สถานีอวกาศแห่งนี้สว่างไสวที่สุดรองจากดวงจันทร์นะครับ นี่คือสถานีอวกาศ ไม่รู้ว่าใครเคยมองเห็นหรือเปล่านะครับ เขาบอกว่ามีอะไรบ้าง มีระบบควบคุมทางไกลนะครับ องค์กรอวกาศแคนาดา อ๋อ เป็นเสารับคลื่นนั่นเอง อันนี้บอกว่า HRS หมายเลข1นะครับ คืออะไร HRS อันนี้คงไม่รู้จักนะ HRS คืออะไรนะ ต่อไปโมดูลทดลองของญี่ปุ่นนะครับ อ๋อ นี่เป็นที่ทดลองของญี่ปุ่น อันนี้โมดูลทดลองของญี่ปุ่น สิ่งอำนวยความสะดวก มีอะไรอีก อ๋อ บริเวณนี้เป็นของญี่ปุ่นนะครับ โมดูลปฏิบัติการอเนกประสงค์ อ๋อ อยู่ด้านล่างนะครับ นี่ อ๋อ มันต่อเป็นท่อนเป็นท่อน อันนี้เป็นของญี่ปุ่นนะครับ บริเวณนี้เป็นของญี่ปุ่น ส่วนด้านล่างที่ต่อเป็นท่อนเป็นท่อนตรงนี้ คือโมดูลอเนกประสงค์นะครับ โมดูลวิจัยขนาดเล็ก อ๋อ มีถัง โครงถังแบบเบ็ดเสร็จชิ้นส่วน Z1 นี่คือโครงถัง มีอะไรอีก มีโมดูลชายา โมดูลชายา คงเป็นชื่อเนาะ ต่อเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับ โมดูลชายา นี่บอกว่าเป็นโมดูลบริการสเวดานะครับ น่าโมดูลบริการสเวดา เหมือนทางเข้าเลยเนาะ ระบบขนส่งทางอวกาศ ECL หมายเลข1 โอ้ย ตรงนี้ ระบบขนส่ง มีอะไรอีก ยานอวกาศโซยูส โอ้ ยานอวกาศโซยูสกลายเป็นอะไรที่เล็กๆมาเลยนะครับ เมื่อเทียบกับสถานีอวกาศตรงนี้ ก็จะมาต่อเข้าตรงนี้ โซยูส อันนี้โมดูลตัวแปลง PMA ข้อต่อหรือเปล่า ใช่ไหม ตรงนี้นะครับ โอ้ น่าจะเป็นพวกข้อต่อจริงด้วย นี่ไง ชื่อต่างๆมาต่อนะครับ มียานอวกาศมาต่อด้วยนะครับ ก็จะต่อเข้าตรงนี้นะครับ สวยอวกาศนะครับ ตรงนี้ ชุดแผงโซลาร์เซลล์แสงอาทิตย์นะครับ หมายเลข2 ยานขนส่งสินค้า โพเกสนะครับ นี่เหมือนโซยูสเลยเนาะ โมดูลอาร์โมนีนะครับ อยู่ตรงนี้ มีห้องปรับความดันอวกาศเควส ตรงนี้ปรับความดัน โมดูลลีโอนาโอ ลีโอนาโอ จะมีชื่อแต่ละโมดูลเนาะ โอ้ จะจำได้หมดไหมเนี่ยนะครับ อันนี้ทางนี้เป็นที่ต่อกับยานอวกาศเนี่ยเป็นโมดูลของญี่ปุ่นเนาะ อันนี้คือระบบขนส่ง EC หมายเลข2ระบบขนส่ง มีโมดูล RM ของรัสเซีย อ๋อ ก็จะแบ่งเป็นส่วนเป็นส่วนนะครับ เข้าไปต่อกันของแต่ละประเทศนะครับ หุ่นยนต์ เด็กเตอร์ อ๋อ นี่เป็นแขนจับนะครับ โมดูล Destiny อยู่บริเวณตรงกลาง เหมือนเป็นนิคมนิคมหนึ่งเลยเนาะ อันนี้เป็นโมดูล Unity ก็จะเชื่อมต่อกัน โมดูลโคลัมบัส สำรวจอยู่นี่ ชุดแผงโซลาร์เซลล์หมายเลข1บริเวณนี้นะครับ โอเค โอ้ สุดยอดมากนะครับ ดูดิ เราสามารถคลิกดูตรงนั้นตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นสถานีอวกาศนะครับ นักเรียนที่สนใจก็สามารถที่จะสแกน QR code นะครับ หรือว่านำลิงก์ตรงนี้ไปเข้าไปดูได้นะครับ ในส่วนของสถานีอวกาศนะครับ เดี๋ยวมาดูสรุปกันนิดนึงว่าเราเรียนอะไรมาบ้างนะครับ ในเรื่องของปฏิสัมพันธ์ในระบบสุริยะนะครับ บอกว่าการโคจรของดาวเคราะห์รอบดวงอาทิตย์โลกดาวเคราะห์ต่างๆ สามารถโคจรรอบดวงอาทิตย์ได้เนื่องจากแรงโน้มถ่วงเป็นแรงดึงดูดระหว่างวัตถุ2อัน2วัตถุนะครับ ก็คือเราหาได้จากสูตร F เท่ากับ GM1 M2 หารด้วย R กำลัง2นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือพูดถึงแรงดึงดูดเนาะ เราต้องจำสูตรให้ได้นะครับ อันนี้การเกิดปรากฏการณ์ การเกิดฤดูกาลนะครับ เขาบอกว่าสาเหตุของการเกิดฤดูกาลคือแกนโลกเอียงทำมุม 23.5 กับแนวตั้งฉากของระนาบทางโคจรทำให้พื้นที่ต่างๆบนโลกได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ต่างกันทำให้เกิดเป็นฤดูกาลนั่นเองนะครับ อันนี้ยังไม่ได้สอนนะ แต่ว่ามีในสรุปเนาะ ก็คือสรุปง่ายๆก็คือว่าฤดูกาลจะเกิดจากการที่แกนโลกมันเราเอียงนั่นแหละ เลยทำให้บริเวณต่างๆของโลกได้รับแสงไม่เท่ากัน เลยเกิดเป็นฤดูกาลนะครับ อันนี้บอกว่าการเคลื่อนที่ปรากฏของดวงอาทิตย์โลกหมุนรอบตัวเอง1รอบ ใช้เวลา 24 ชั่วโมง โดยหมุนจากทิศตะวันตกเนี่ยที่ชอบออกข้อสอบที่ครูบอก หมุนจากทิศตะวันตกไปทิศตะวันออกนะครับ ทำให้เราเห็นการเคลื่อนที่ปรากฏของดวงอาทิตย์จากทิศตะวันออกไปทิศตะวันตก เรียกปรากฏการณ์นี้ว่าการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์นะครับ จำไว้นะ หมุนจากทิศตะวันตกไปทิศตะวันออกนะ โลกของเรานะครับ อันนี้เป็นเรื่องของการเกิดข้างขึ้นข้างแรม เขาสรุปว่าดวงจันทร์หมุนรอบตัวเองและโคจรรอบโลก โดยดวงจันทร์จะได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ครึ่งดวงตลอดเวลา เมื่อดวงจันทร์โคจรรอบโลกจะหันส่วนสว่างมา ยังโลกแตกต่างกัน ทำให้คนบนโลกเห็นดวงจันทร์แตกต่างกันในแต่ละวันเกิดเป็นข้างขึ้นข้างแรมนะ ก็คือเป็นปรากฏการณ์ข้างขึ้นข้างแรมที่ครูได้อธิบายไปแล้วนะครับ จริงๆเราต้องเติมดวงอาทิตย์เข้าไปด้านนี้ด้วยนะครับ เราจะเห็นว่า ตรงนี้จะเป็นบริเวณที่เราอยู่บนโลก เสร็จปุ๊บเมื่อดวงจันทร์โคจรมาถึงบริเวณนี้เราจะเห็นเป็นด้าน เราเห็นด้านมืดของดวงจันทร์ เราเห็นเลยเรียกตรงนี้ว่าเป็นข้างแรมนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ การขึ้น น้ำขึ้นน้ำลงนะครับ น้ำขึ้นน้ำลงก็จะบอกว่าเป็นแรงโน้มถ่วงดวงจันทร์และดวงอาทิตย์กระทำต่อโลกทำให้เกิดปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลง เมื่อดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์แล้วก็โลกโคจรในแนวเดียวกัน ปรากฏการณ์น้ำขึ้น ปรากฏการณ์น้ำเกิดนะครับ น้ำขึ้นสูงสุดและลงต่ำสุด ระดับน้ำแตกต่างกันมากสุด แล้วก็แนวการเรียงตัวของดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์แล้วก็โลกจะเรียงตัวกันเป็นเส้นตรงนะครับ ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์โลกตั้งฉากซึ่งกันและกันนะครับ ก็คือตั้งฉากลักษณะนี้นะครับ ปรากฏการณ์เขาจะเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าปรากฏการณ์น้ำตาย น้ำขึ้นสูงสุดและน้ำลงต่ำสุด ระดับน้ำแตกต่างกันน้อยที่สุดนะครับ ก็คือพูดง่ายๆคือ ระดับน้ำแทบจะไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะครับ เขาจะเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าปรากฏการณ์น้ำตายนั่นเองนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของเทคโนโลยีอวกาศ นี่บอกว่าเทคโนโลยีอวกาศ การนำความรู้เทคโนโลยีมาใช้ให้เหมาะสมทางดาราศาสตร์และอวกาศ อันแรกเขาก็จะพูดถึงกล้องโทรทัศน์เนาะ ซึ่งกล้องโทรทัศน์เนี่ย ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยในการสำรวจอวกาศ ช่วยให้มองเห็นวัตถุบนท้องฟ้าได้ชัดเจนมากกว่าการมองด้วยตาเปล่า โดยเขาจะแบ่งออกเป็น3ประเภท คือแบบหักเหแสง แบบสะท้อนแสง แล้วก็แบบผสม โอ้ นี่สรุปออกมาดีมาก ถ้าเกิดว่าเป็นแบบหักเหแสง เขาจะใช้เลนส์นูนกับเลนส์นูนนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบสะท้อนแสงจะใช้ เลนส์เว้าบวกกระจกเงาราบ อันนี้เป็นกระจกเว้านะ อันนี้ใช้เป็นกระจกเว้านะครับ ไม่ใช่เลนส์เว้านะครับ ตรงนี้ เป็นกระจกเว้านะครับ บวกกับกระจกเงาราบนะครับ แล้วก็บวกกับเลนส์นูนนะครับ ที่บริเวณตานะครับ อันนี้ครูขอแก้สไลด์นิดนึงนะครับ อันนี้แบบผสมก็จะมีเลนส์นูน กระจกเว้า โอเค ถูกต้อง เป็นกระจกนะครับ ตรงนี้ไม่ใช่เลนส์นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของ <coughs> ตัว สรุป เรื่องของดาวเทียมแล้วก็กระสวยอวกาศนะครับ อันนี้นักเรียนแนะนำให้เรียนไปดูแบบจำลองนะเขาทำออกมาดีมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวกล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลนะครับ หรือว่าตัวสถานีอวกาศ ISS นะครับ บอกว่า ดาวเทียมและยานอวกาศ อันนี้บอกว่าดาวเทียมส่งขึ้นไปโคจรรอบโลกเพื่อใช้ประโยชน์ต่างๆ มีด้านการสื่อสารพยากรณ์อากาศสำรวจทรัพยากรธรรมชาตินะครับ ด้านการสำรวจสมุทรศาสตร์ ต่อมาบอกว่ายานอวกาศออกแบบขึ้นเพื่อใช้ในการเดินทางไปในอวกาศ ซึ่งนำไปใช้ประโยชน์ในหลายด้าน เช่น อุตุนิยมวิทยา การนำสำรวจดวงดาว ยานอวกาศแบ่งเป็น2เพศ ยานอวกาศที่ไม่มีมนุษย์ควบคุม ยานอวกาศที่มีมนุษย์ควบคุม ต่อมาในเรื่องของกระสวยอวกาศพูดถึงว่า ถังเชื้อเพลิงภายนอกบรรจุเชื้อเพลิงเหลว ซึ่งมีท่อลำเลียงเชื้อเพลิงไปทำการสันดาปในเครื่องยนต์ โดยติดตั้งอยู่ทางด้านท้ายของกระสวยอวกาศ กระสวย จรวดเชื้อเพลิงแข็งขับดันยานอวกาศทั้งระบบให้ทะยานสู่อวกาศ ยานอวกาศส่งอวกาศหรือกระสวยอวกาศเป็นยานอวกาศ ห้องทำงานนักบินปฏิบัติการของนักวิทยาศาสตร์ รวมถึงบรรทุกสัมภาระที่ต้องปล่อยในวงโคจรอวกาศนะครับ อันนี้เป็นเรื่องราวของอวกาศทั้งหมดนะครับ ของอักษรนะครับหรือหนังสืออจท.ที่ครูใช้ในการเรียนการสอนนะครับ ก็ จบ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่า เนื้อหาเป็นเนื้อหาที่ไม่ยากนะครับ แต่เนื้อหาในบทนี้จะเป็นในส่วนของ ตัวความรู้ความจำนะครับ ก็คือ ถ้าเราจำได้เราก็จะทำข้อสอบได้ ดังนั้นวิธีการเดียวที่เราจะทำได้นะครับ ทำข้อสอบได้ก็คือเราต้อง ดูบ่อยๆอ่ะ ครูว่า ก็อาจจะเปิดฟังสัก 2-3 รอบน่าจะจำได้แล้วล่ะ ก็ฟังไปก็น่าจะ เริ่มจะจำเสียงครูได้แล้วล่ะว่าครูพูดถูกพูดผิดตรงไหนอะไรแบบเนี้ยนะครับ ก็แปลว่านักเรียนเริ่มจะจำได้แล้วเนื้อหาเรื่องนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากเลย การคำนวณมีแค่สูตรเดียวคือ F เท่ากับ G M1 M2 หารด้วย R กำลัง2นะครับ ส่วนที่เหลือเป็นความรู้ความจำล้วนๆนะครับ ก็คือถ้ารู้ก็รู้ ถ้าไม่รู้ก็ไม่รู้เลย ไม่สามารถที่จะมาวิเคราะห์อะไรได้เลยนะครับ สำหรับเนื้อหาในเรื่องของปฏิสัมพันธ์นะครับ ในระบบสุริยะและก็เทคโนโลยีอวกาศนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็จะจบบทไว้เพียงเท่านี้ คุณครูก็หวังว่าวิดีโอชุดนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์กับนักเรียน นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ขอให้โชคดี